สวัสดีครับ ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับเรามาดูการฉีดโฟมเรือยาง ตอนนี้นะครับเรือลำนี้นะครับเนี่ยมีการรั่วซึมเยอะ แล้วก็มีรอยปะเยอะมาก เราก็ต้องมาสำรวจการทำงานก่อนนะครับว่าเรือลำเนี้ยมีช่องตัดกี่ช่อง มีช่องกั้นกี่ช่องครับ เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะเจาะรูยังไงในการฉีดโฟม เราจะต้องไล่เช็คดูก่อนครับ เราจะควรทำยังไงเจาะตรงไหนก่อน แล้วมีช่องกั้นตรงไหนบ้างนะครับ แต่ที่สำรวจดูตอนนี้รั่วแน่นอนครับ เพราะว่าเนี่ยยวบแล้วก็เก็บลมไม่อยู่ การสำรวจช่องนะครับก็จะมีตะเข็บนี้ครับเรือทุกช่องอาจจะมีตะเข็บอย่างนี้ครับเรือลำนี้เกิดการซ่อมแซมเยอะมากนะครับเนี่ยมีรอยปะนะครับเนี่ยถ้าได้ดูกันเนี่ยก็จะเห็นว่ารอยปะเยอะนะครับเนี่ย ปะไม่อยู่ แล้วลมเก็บไม่อยู่นั่นเองครับ จึงเกิดการรั่วซึมแล้ว จึงเกิดเป็นที่มาว่าทำให้เรามาฉีดโฟมให้กับเจ้าของเรือที่นี่นั่นเองครับ ครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมครับ เต็มทุ่นเรือยาง วิธีการเช็คเราต้องเช็คนี้ครับลูบอย่างเงี้ยลูบไปแล้วกดไปด้วยครับ ให้รอบเลยครับ เช็คตลอดทางนะครับเนี่ย นะครับ เราก็จะเช็คไล่จนถึงท้ายสุดแล้วก็วนมานี่ครับ เพื่อเช็คดูว่ามันจะเต็มตรงไหนยังไม่เต็มหรือว่าบกพร่องอยู่ เราก็จะฉีดเติมเข้าไปนั่นเองครับ แล้วรูพวกนี้ครับรูที่อยู่ตรงนี้ครับ เราก็จะทำการปิดด้วยกาวแผ่นกาวของเรานั่นเองครับปิดเพื่อความสวยงามให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองครับเนี่ยครับ ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามเรื่องการฉีดโฟมนะครับเรือยางทุ่นลอยน้ำแล้วก็ทุ่นสูบน้ำแพร้านอาหารแพต่างๆโป๊ะต่างๆครับก็สามารถติดต่อทางเราได้ทั้ง Google Facebook Line TikTok แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆครับส่วนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผลงานของบริษัท NNT Organize นะครับแล้วผมครับนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ